สวัสดีค่ะเด็กนักเรียน Air Crew ทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่เจกลับมาทำคลิปสอนนะคะ ภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ ชื่อว่า Eng by Air Crew นะคะ เนื่องจากการบินไทยนะคะ หยุดบินเป็นเวลา 2 เดือนนะคะ พี่เจเองไม่มีสเก็ตบินเลย ก็เลยคิดว่าอยากจะทำคลิปนะคะ สอนภาษาอังกฤษให้น้องๆดูกันนะคะ ในยาม quarantine หรือกักตัวแบบนี้นะคะ เราลองมาดูกันสิคะว่าวันนี้พี่เจจะพูดถึงเรื่องอะไร เคยได้ยินไหมคะ เวลาที่เราไปพบปะเจอผู้คนเนี่ย แล้วเขาก็ถามเราว่า how are you how are you ซึ่งแปลว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สบายดีไหม แล้วโรงเรียนนะคะ หรือ <laughs> พี่จี้ว่าเกือบทุกคนเลยนะคะ ที่จะต้องโดนสอนมาว่าให้พูดว่า I'm fine thank you and you I'm fine thank you and you ซึ่งมันเป็นคำพูดที่น่าเบื่อมากเลยนะคะ แล้วพี่จี้ก็คิดว่าการที่เราเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษให้ได้ดีเยี่ยมให้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรามีคำพูดอย่างอื่น ที่จะสามารถพูดได้อีกมากมายเลย วันนี้พี่จี้ยกตัวอย่างนะคะมา 3 ประโยคง่ายๆนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าเราจะพูดอะไรที่นอกเหนือจาก I'm fine thank you and you ได้บ้าง อันดับแรกเลยนะคะ พี่จี้อยากจะยกตัวอย่างคำนี้ค่ะ เมื่อมีคนถามเราว่า how are you ให้เราตอบไปว่า I'm doing well how have you been นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ I'm doing well how have you been แบบนี้นะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งในรูปแบบ formal หรือเป็นทางการ รวมไปถึงแบบ informal ด้วยหรือไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ เราสามารถพูดแบบนี้กับเพื่อนร่วมงานก็ได้ พูดกับเจ้านายก็ได้ หรือพูดกับเพื่อนเราเองก็ได้นะคะ How are you I'm doing well how have you been นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ค่ะ ถัดมานะคะตัวอย่างที่ 2 นะคะ เมื่อถูกถามว่า how are you ให้เราตอบโดยใช้ adverb นะคะที่ใช้คำว่า pretty ซึ่งปกติแล้วถ้า pretty เป็น adjective ฟังก่อนนะคะ ถ้า pretty เป็น adjective จะแปลว่าสวย ถูกไหมคะ หรือแปลว่าน่ารัก แต่เราใช้คำว่า pretty ในรูปแบบนี้เป็น adverb แทนนะคะ ซึ่งคำว่า pretty จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า quite นั่นแปลว่าค่อนข้างนะคะ quite แปลว่าค่อนข้าง ซึ่ง pretty ตัวนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อถูกถามว่า how are you ตัวอย่างที่ 2 ก็จะให้ตอบว่า pretty good นะคะ คือเราจะใส่ตัว adjective ที่เราคิดว่าเราเป็นยังไงนะคะ ชีวิตตอนนั้นเราเป็นยังไงนะคะ ลงไป เช่น pretty good หรือ pretty busy นะคะ pretty good หรือ pretty busy แปลว่าอะไร Pretty good ตัวแรกนะคะ แปลว่าอ๋อก็ใช้ได้นะ ก็ค่อนข้างโอเคนะนะคะ อันนี้คืออันที่ 1 ตัวที่ 2 pretty busy นะคะ ก็แปลว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนั่นเองนะคะ ให้ใช้คำว่า pretty busy นะคะ ซึ่งเราเนี่ยเวลาที่เราพูดเราก็ต้องใส่ acting เข้าไปนิดนึงนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ จะทำให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มสีสัน แล้วก็จะทำให้ conversation หรือบทพูดสนทนากับคนอื่นนั้นสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ เมื่อถูกถามว่า how are you ตัวนี้เนี่ยตัวอย่างที่ 3 เนี่ยเราจะเจอกันบ่อยมากเลยนะคะในหนังนะคะ ซึ่งพี่เจเองชอบใช้อันนี้ด้วยรู้สึกว่าใช้แล้วดูเป็นคนแบบคูลๆนะคะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะควรจะพูดว่าอะไรนะคะ ตัวอย่างที่ 3 เมื่อถูกถามว่า how are you ให้เราพูดว่า I'm good นะคะ ซึ่งอันเนี้ยบทเนี้ยจะใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเป็นทางการมากนักนะคะ เราจะใช้ในการคุยกับเพื่อน หรือเวลาเราไปเดทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นคำพูดที่ดูคูลๆว่าแบบ how are you? Oh, I'm good. How are you? อย่างนี้เป็นต้นนะคะนั่นนะคะก็คือ 3 ตัวอย่างนะคะ ที่พี่จี้นะคะแนะนำให้หนูนะคะ นักเรียน Air Crew ทุกๆคนนะคะใช้แทนคำว่า I'm fine, thank you, and you นะคะ เราลองมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ให้พูดว่า I'm doing well. How have you been? I'm doing well. How have you been? ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ให้พูดว่า pretty good หรือ pretty busy. Pretty good หรือ pretty busy ตัวอย่างที่ 3 นะคะ ให้พูดว่า I'm good ซึ่งตัวอย่างที่ 3 I'm good ไม่ได้แปลว่าฉันดีนะคะ <laughs> แปลว่าฉันสบายดีหรือฉันช่วงนี้ฉันโอเคนะคะ ให้ใช้คำนี้ได้นะคะ พี่จีนะคะอยากให้น้องๆทุกๆคนนะคะ ช่วยกด like and subscribe ช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จีทำคลาสภาษาอังกฤษง่ายๆ แบบนี้ที่ใช้ได้จริงออกมาให้น้องๆด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามที่ Facebook Page Aircrew Academy สำหรับคลิปสอนต่อๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย.